ลำไยเนี่ยลำไยกะโหลกตกใส่หัวแม่ตีนฝรั่งข้างซ้ายเอานี่รอยิ่งแปลเป็นคำไทยอะลำเอออู้เป็นไทยเนี่ยลำไยกะโหลกตกใส่หัวแม่ตีนฝรั่งข้างซ้ายฝรั่งมันยิงข้างซ้ายเอาอู้เป็นไทยนี่ลองอู้
ลำไยกะโหลก ตกใส่หัวแม่เท้าฝรั่งแล้ว
ข้างซ้าย
อ่ามันมันบ่ได้มันบ่ได้ลืมแล้วเอาใหม่เลย
ข้างซ้าย มันอู้เหงาบ่เฮ้ย
ไปยาวใหญ่ว่าอ๋อ
ลำไยกะโหลกตกใส่หัวไม่ตีน
อ่าไปได้มันมาได้
ไม่เท้า
หัวแม่เท้าว่ะ
เออ
เออ
เอาแหละอ๋อ
ลำไยกะโหลกตกใส่หัวแม่เท้า
ฝรั่ง
ฝรั่งลุกไม่ได้เพราะขามันบวม
ตกใส่หัวไม่เท้าแล้วมาเกี่ยวกับขา
คุณไปผิดอ่ะนี่อู้แต่เหรอเอาใหม่เลยเอาแต่อันนี้แต่อ่ะมาอู้มาถูกคนเดียวอ่ะฝรั่งเพศเพศเมียตัวเองเพศหญิงก็ได้อ๋อ
เอาตกใส่หัวไม่ตีแล้วขาลูกบัดได้
เอาหนึ่งสองสาม
แหละลำไยหัวกะโหลก
เอาแหละเอาแหละฝรั่งตกใส่ลำไยเฮียเอาแหละหนึ่ง
ฝรั่งตกใส่ลำไยโป้เฮียง
อ๋อ
ฝรั่งแห่ยังมาตกใส่ลำไย
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ลำไยตกใส่ฝรั่ง
ตะกี้ยิงว่าลำไยตกใส่
อ๋อเออใครสับสน
ก็บอกเลยโอ้เลย
เอาแหละเอาแหละเอาเอาหนึ่งสองสามเอา
ลำไย
ลำไยตกใส่หัวแม่เท้าฝรั่งเจ็บขา
อ่ามามันไปเจ็บขาอย่าง
ตกใส่หัวไม่ตีแล้วเจ็บขาได้อย่างไร
ตกใส่หัวไม่ติด เอาฟังเนอะเดี๋ยวฟังผมจะอุ้มรอบเนอะลำไยกะโหลกตกใส่หัวแม่ตีนฝรั่งเพศเมียอายุสี่สิบเจ็ดปีบ้านเล็กที่
มันขนยาวติ๊กติ๊กแล้วหาจำได้ที่ไหนวะ
อ๋อจำไม่ได้มั้ง
โอ้
อ๋อยาวแล้วไป
อันอย่างเซอร์มาเซอร์มาติ๊กติ๊ก
อ๋อ
แล้วหาจำได้ที่ไหน
เอาเอาเอาเฉพาะที่คุณจำเพาะเอาฝรั่งเอาฝรั่งตกใส่ลำไย
ไอ้อย่างฝรั่งตกใส่ลำไยโอ
ลำไยตกใส่
้
เออ
ฝรั่ง
โอ้ฮาปวดหัวฮาจะเป็นบ้าแล้ว
เอาเอาเอาอู้
ลำไยตกใส่ขาเอ้ยตกใส่หัวไม่ติน
อ่า
ฝรั่งสะดุ้ง อะไรมาตกใส่ขา ใส่ตีน
อายุเท่าใดฝรั่ง
สี่สิบเจ็ดปี
สี่สิบเจ็ดบ้านเลขที่ หมู่ อำเภอ จังหวัด
บ้านเลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ หมู่ศูนย์ เลขที่ศูนย์ ศูนย์หมดเพราะมันตายไปแล้ว
อ้าว พูดไปเลยละ
มาเลย
อู้ได้เหรอมาได้หรอ
มาได้ ยาวลงไป
ยาวแล้วไป
จำมาได้